สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษ มื้อนี้วันที่ 22 ตุลาคม 2564 คืนนี้ครับ 2 ทุ่ม 20 นาฬิกาเป็นต้นไปถึง 22 นาฬิกา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครับ พบกับรายการคลับเฮ้า ซึ่งลุง Tony Woodsome ครับ ลุง Tony Woodsome ทักษิณชินวัตรเพิ่นสิมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ปั้นข้าวเหนียวเคี่ยวความคิดพลิกฟื้น คนอีสานบ้านเฮา สิมาเว้าปัญหาของภาคอีสาน เพราะเป็นภาคที่ใหญ่ มีสสจำนวนมากพรรคการเมืองแต่ละพรรคก็มาบุกที่อีสานบ้านเฮา แต่มาฟังความคิดความเห็น ในรายการคลับเฮ้าของลุง Tony Woodsome เพราะเพิ่นเคยเป็นนายกรัฐมนตรีมา2 สมัย เพิ่นแก้ไขปัญหาของอีสานบ้านเฮาจังได เพิ่นมาประชุมอยู่อาจสามารถมีอาจสามารถโมเดล เว้าเราเฮ็ดครับทำจริง สินค้าการเกษตรว่าสิเป็นข้าวมันสำปะหลังและอ้อยมีราคาปราบปรามยาเสพติดจังไดและในอนาคตที่สิฮอดนี้ ลุง Tony Woodsome เพิ่นมีแนวความคิดสิพลิกฟื้นอีสานบ้านเฮาจังได เชิญติดตามเลยครับเด้อ ผมก็สิเป็นพิธีกรคนหนึ่งร่วมในรายการของคลับเฮาครั้งสำคัญเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาเบิดล่ะครับอ้อยต้อยเลย ฟังกันผู้นั่นก็เว้าจังสี่ผู้นี้ก็เว้าจังสั่นแต่ว่าคนที่มีประสบการณ์เช่นคุณทักษิณชินวัตรลุง Tony Woodsome เพิ่นมองอีสานบ้านเฮาจังใด ลูกหลานเรียนหนังสือมา ออกมาบ่มีงานเฮ็ดสิเฮ็ดจังใด ราคาข้าวราคามันสำปะหลังราคาอ้อยซึ่งตกต่ำอยู่ในขณะนี้สิเฮ็ดจังใด ปัญหาโควิดปัญหาน้ำท่วมหรือปัญหาต่างๆที่เกิดปัญหาศิลปะวัฒนธรรม ปัญหาการดูถูกดูแคลนคนอีสานบ้านเฮาปัญหาคนอีสานหนุ่มสาวไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพกรุงไทยสิแก้ปัญหากันจังใดติดตามเด้อครับเด้อติดตามเพราะถ้าได้ มีคนอีสานฮักแพงพรรคการเมืองใดครับพรรคการเมืองนั้นได้รับการเลือกตั้งเป็นที่หนึ่งของประเทศอย่างแน่นอนและมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีครับมื้อนี้มาสอบมาถามว่าเพิ่นอยากให้อีสานบ้านเฮาอยากให้ประเทศไทยเฮาพัฒนาไปจังไดเป็นภาษาอีสานล้วนๆครับอย่าสิไล่เสียถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสิลัก โคตรเสื้อหลงไปย่องผู้อื่นดี ไทยไก่นั่นเจงเล่งนาวน้ำแจวคามันบ่ใสติ่งหลิงคือไทยไก่น้ำแจวขิงพี่น้องเอ้ยอย่าสิเก็บดอกหวานบ้านเพิ่นมาส้ม ให้เจ้าง่อยสั้น สับดอกกระเจียวอยู่แคมหัวอยู่สูงให้หำอยู่ต่ำให้ย่อ บอนบ่พ่อให้ตืม แผ่นดินไข้สิเอาหยังมาตุ้มห่ม แผ่นดินออกหมากไม้ ยาแก้แม่นหยัง ติดตามกันนะครับ 2 ทุ่มมื้อนี้ พบกับลุง Tony Woodsome กับอดิศรเพียงเกษในรายการคลับเฮ้าส์ อย่าพลาด บอกต่อๆ กันไปครับ ขอบพระคุณล่วงหน้า พ้อกันนะครับเด้อ คืนนี้ครับ สวัสดีครับ